ครับ คลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งน้ำตกนะครับเป็นน้ำตก น้ำตกเพียงดินชื่อน้ำตก อยู่จังหวัดเลยอำเภอหนองหินนะครับ อำเภอหนองหินจังหวัดเลย ไปครับ ผมพาไปเบิ่งน้ำตกน้ำกัน ย่างย่างตามผมมาเลยครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแอ่งแอ่งน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกนะครับ เพิ่นเอาไว้ให้ เฮาลงเล่นอาบก็ได้ เฮ้ยลงเล่นน้ำน้ำใสนะครับ
น้ำใสใส
น้ำใสสะอาดเลย นะครับ ให้เฮาลงเล่นน้ำนะครับ มันก็เป็นคล้ายๆสไลเดอร์ นะครับ
บางคนบอกให้หาลงลงลงอยู่
ไหลตะเล็ดตะเล็ดลงมาตามลงมาเลย <laughs> ม่วนนะครับ <laughs> ย่ำย่ำเล่นสงกรานต์นี่โอ้คักขนาดเลยครับ
ไป ผมตอบ
ไปไปเบิ่งน้ำตกอีกชั้นหนึ่งข้างบนมาตามผมมาครับ นี่มาถึงแล้วครับน้ำตก น้ำตกเพียงดินครับ สุดยอดปะครับน้ำเย็น ใสเย็นครับ
อาบแล้วบ่คือว่าเย็น
อาบได้ครับลงเล่นอาบก็ได้
<laughs>
นะครับน้ำใสๆครับ
กินกินไม่ไหวเลย
โอ้ยเย็นเย็น เย็นครับเย็นเย็น น้ำใสขนาดเลย น้ำตก
น้ำตกมีทั้งปี
มีตลอดทั้งปีครับเพิ่นว่าอยู่นี่
น้ำไม่ขาด
รับประกันครับนี่ตลอดทั้งปีมาย่ำใดก็ได้เล่นครับ มาอาบน้ำได้เลยเล่นน้ำได้เลยครับ สุดยอดเลยครับ
โอ้
จริงเลยจริงจริง จริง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  จริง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 
น้ำเย็นเย็นเลย
มีคนกระชายอยู่เครื่องทำเป็นลมหน่อย กระชายหาเงิน
น้ำตกมีหลายสั้นเด้อครับเด้อมีสั้นใหญ่ สั้นหนึ่งเนาะครับ แล้วขึ้นไปข้างบน เขาก็จะ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งน้ำตกเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ ปีนขึ้นมา เห็นไหมครับ ไหลออกมาจากหากไม้นี่แหละครับหากไม้ใหญ่นี่ น้ำผุดผุดออกมาจากดินนะครับเป็นน้ำตก อ่ะ โตนลงมาน้ำหินน้ำแกงน้ำนี่แหละ สวยงามนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้สั้นสั้นบนสุดแล้วนี่ นะครับจะมีลักษณะแบบนี้แหละ ครับสำหรับน้ำตก มาเที่ยวน้ำตกเพียงดินนะครับผมก็ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้ง อย่างจุใจแล้ว ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ